มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นตามสภาพนะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ รุ่นสองนะครับ ปั๊มแถว ไอ ดี โตโฮชิเตีย คันนี้ มีเทอร์โบอยู่ด้วยครับ นะครับแล้วก็ชุดด้านหน้านี่เป็นของไทยฮังหลีนะครับแต่สภาพสวยๆเลย นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับใบมีด ยังได้อยู่นะครับคมยังเหลือแล้วก็ใบไม่ทะลุด้วย นะครับล้อหน้าเป็นขอบสิบหกคันนี้เป็นแบตเตอรี่ ยาวนะครับ ลูกยาว นะครับ เกียร์คันนี้เป็น เอฟ เอ นะครับ อ่าท้ายเป็นหนึ่งศูนย์ ยาง ยังเหลือๆเลยนะครับคันนี้เป็นยางแท้ของดีสโตนด้วย นะครับ ก็ได้อีกหลายปีในยาง นะครับ อ่าเดี๋ยวดูช่วงท้ายคันนี้มีเวทของแองโกไทอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดท้ายนะครับ พี ดี โอ นี่หมุนนะครับท้ายยัง สวยๆเลย นะครับ อาหูลากท้าย โซ่ ยางแล้วก็มีไฟหลังเป็น แอล อี ดี อ่าครับมีแขนตรงนี้ไม่สวยหน่อย นะครับก็ลูกค้าก็ลองไปแก้ไขเอานี้เราขายตามสภาพนะคันนี้ ยางหลังขอบ สิบแปดจุดสี่สามศูนย์ นะครับ นี่ยางแท้ ดีสโตน นะครับอ่าช่วงท้ายเป็น พี ที โอ นี่หมุนอยู่นะครับใช้ได้อยู่นะ หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับรุ่นสองคันนี้ พวงมาลัยเป็นโรเตอร์แล้วนะครับแต่ว่าพวงมาลัยเบาคันนี้ ไฟหน้าเป็นเทอร์โบนะครับชุดเทอร์โบ ใช้งานได้ปกติ นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับระบบไฮดรอลิกคันนี้ ดีนะครับดีมาก ดับเครื่องนี้ไม่ไหลนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับรถอยู่อำเภอชุมแสง นครสวรรค์นะครับคันนี้นะครับ ก็คันนี้ ตามสภาพนี้ไม่ต้องเก็บสีนะครับก็ ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับยางหน้าก็น้อยหน่อย ดอกนะครับ ค่อนข้างน้อยแต่ว่าใช้งานได้นะครับ ไฮดรอลิกนี่ขึ้นวงไวเลยนะครับ เทอร์โบคันนี้ก็ ไม่วีดมากแต่ถ้าทำงานแล้วดังนะครับ ไฟหน้านี่ติดปกตินะ ไฟหลัง ติดนะครับข้าง ก็ขายตามสภาพนะครับ ลองฟังเสียงเครื่องเร่งนิดนึง ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับ รถก็พร้อมใช้นะครับลูกค้าก็ ลงงานได้เลยนะครับเมื่อเช้านี้เราลองทำงานฝั่งนู้นดูแล้ว แล้วก็ ระบบการทำงานก็ดีเยี่ยมเลย คันนี้นะครับคันนี้ก็ขายอยู่ที่ตัวรถกับดันหน้านะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับ สามแสนบาท ถ้วนๆเลย รถมีเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ตัวรถกับดันหน้านะครับ สามแสนบาท หกหกหนึ่งศูนย์ ไอ ดี โตหัวฉีดเตี้ยปั๊มแถวเร่งนอกนะครับ